สวัสดีค่ะ เราจะมาทำ EP 13 ใบเสนอราคา เลือกที่ขีด 3 ขีดมุมซ้ายด้านบน เลื่อนมาที่เมนูขาย เลือกหัวข้อใบเสนอราคาค่ะ เลือกเครื่องหมายบวกตรงมุมขวาค่ะ ทำการเปลี่ยนวันที่ค่ะ เป็นวันที่ 10 เดือน 1 ปี 2024 กดตกลงค่ะ มาตรง Unspecified นะคะ เลือกบริษัทที่เราได้ทำการค้าขายด้วยค่ะ มาตรงเพิ่มสินค้าหรือบริการนะคะ ตรงสินค้านะคะ ในที่นี้จะเป็นเซตรวมน้ำผลไม้ค่ะ สามารถกดจำนวนที่เราต้องการได้เลยค่ะ มาตรงวัตถุดิบค่ะ ผลิตภัณฑ์หีบห่อ เป็นจำนวนที่ตรงกับเซตรวมน้ำผลไม้ค่ะ บริการนะคะจะเป็นค่าขนส่ง 1 ครั้งค่ะ เราจะมียอดชำระอยู่ที่ 5,410 บาทค่ะ เราจะกำหนดส่งของถึงวันที่ 24 เดือน 1 ปี 2024 ค่ะ กดตกลง เราสามารถยืนยันราคาได้ถึงวันที่ 17 เดือน 1 ปี 2024 ค่ะ กดตกลง ในที่นี้นะคะจะไม่ได้กำหนดเครดิตเทอมล่วงหน้าค่ะ สามารถกดเครื่องหมายถูกตรงมุมขวาด้านบนได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น EP 13 ใบเสนอราคาค่ะ ขอบคุณค่ะ